ข่าวใหญ่ที่สุดของสัปดาห์ไม่ได้มาจากสนามรบหรือจากการโจมตีด้วยโดรนหรือขีปนาวุธใดๆ แต่มันมาจากการโทรศัพท์เพียงครั้งเดียว การโทรเพียงครั้งเดียวในความมืดมิดของคืนนั้นใช้เวลานานไม่ถึงชั่วโมง แต่ก็มากพอที่จะทำให้โลกสั่นคลอน ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น ทองคำพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ ยุโรปจัดการประชุมฉุกเฉินอย่างเงียบๆ และสาเหตุของความวุ่นวายทั้งหมดก็คือวลาดิมีร์ ปูติน โทรหาโดนัลด์ ทรัมป์โดยตรง ไม่ใช่การโทรศัพท์หากันอย่างสุภาพ ไม่ใช่การแลกเปลี่ยนทางการเมือง แต่เป็นข้อเสนอที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงรู้สึกขนลุกการหยุดยิงทันที หากยูเครนยอมสละดินแดนบางส่วน ข้อเสนอที่ไม่เคยปรากฏในการเจรจาหลังสงครามใดๆ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง สันติภาพแลกกับที่ดิน ราคาที่สูงลิ่ว หรือกับดักที่ออกแบบมาอย่างดี คำถามตอนนี้ไม่ใช่แค่ทำไมปูตินถึงยื่นข้อเสนอนี้ แต่เป็นทำไมคุณถึงเลือกโทรหาทรัมป์แทนที่จะโทรหาผู้นำยุโรปคนใด และที่สำคัญกว่านั้นคือ สิ่งนี้บ่งบอกถึงอนาคตของสงครามอย่างไร และต่อระเบียบโลกอย่างไร หากข้อมูลที่รั่วไหลจากสื่อตะวันตกเป็นความจริง เราก็กำลังเผชิญกับช่วงเวลาเปลี่ยนศตวรรษที่พรมแดนประเทศ สามารถตัดสินได้ด้วยการสนทนาส่วนตัวระหว่างคนสองคน และเพื่อทำความเข้าใจว่าเหตุใดการเรียกร้องนี้จึงสร้างความประหลาดใจให้กับโลก เราต้องย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของสงคราม เมื่อทุกสิ่งเป็นเพียงประกายไฟเล็กๆบนแผนที่ยูเครน ก่อนที่มันจะระเบิดกลายเป็นพายุทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรปในรอบหลายทศวรรษ เพื่อทำความเข้าใจว่าเหตุใดการโทรศัพท์ระหว่างปูตินและทรัมป์จึงก่อให้เกิดความปั่นป่วนเช่นนี้ เราต้องย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นปีที่ประกายไฟเล็กๆ กลายเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดในยุโรป นับตั้งแต่สงครามเย็นรัสเซียประกาศ ปฏิบัติการทางทหารพิเศษ ซึ่งอ้างว่าเพื่อปกป้องประชากรที่พูดภาษารัสเซียในยูเครนตะวันออก แต่เบื้องหลังวาทกรรมนั้น เป้าหมายที่แท้จริงนั้นชัดเจนกว่านั้นมาก นั่นคือการนำยูเครนกลับเข้าสู่วงโคจรอิทธิพลของมอสโก ก่อนที่เคียฟจะขยับเข้าใกล้นาโตมากขึ้น และนับจากนั้นแผนที่ยูเครนก็เริ่มแตกสลาย โดเนซัก ลูฮันซัก บางส่วนของซาปอริเซีย และเคอร์ซอนตกเป็นของรัสเซียทีละแห่ง ยูเครนสู้กลับด้วยกำลังทั้งหมดที่มี แต่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและยุโรปอย่างมาก ในขณะเดียวกัน รัสเซียคิดว่าชัยชนะจะมาถึงอย่างรวดเร็ว แต่การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจรัสเซียสั่นคลอน และกองทัพต้องสู้รบนานกว่าที่วางแผนไว้ในตอนแรก จุดสุดยอดต่อไปของสงครามเริ่มต้นขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายอยู่ในภาวะชะงักงัน ยูเครนขาดแคลนอาวุธ ขาดแคลนกำลังพล ขาดแคลนเวลา รัสเซียขาดกำลังพล ขาดเงิน ขาดความอดทนทางสังคม แนวหน้าหยุดนิ่งอยู่หลายเดือน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สามารถรุกคืบได้แม้แต่กิโลเมตรเดียว นั่นคือจุดเปลี่ยน สงครามไม่ได้วัดกันที่จำนวนขีปนาวุธที่ยิงออกไปอีกต่อไป แต่วัดกันที่ความอดทน ใครจะหมดแรงก่อน ใครจะยอมแพ้ก่อน และในช่วงเวลาอันเปราะบางนั้น เมื่อทั้งรัสเซียและยูเครนต้องการพักหายใจ และโลกเริ่มละสายตาจากสนามรบ ปูตินจึงตัดสินใจเคลื่อนไหวที่น่าตกตะลึงที่สุดในสงครามอย่างกระทันหัน เป็นการโทรศัพท์ เป็นการเสนอ เป็นการท้าทายระเบียบความมั่นคงทั่วโลก และนั่นคือจุดที่เรื่องราวพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่สายหลุดออกไปเนี่ยคำถามแรกที่ดังก้องไปทั่วเมืองหลวงของยุโรปคือทำไมปูตินถึงเลือกโทรหาทรัมป์ ไม่ใช่มาครง ผู้ซึ่งกำลังพยายามเป็นผู้นำยุโรปไม่ใช่ชอลส์ผู้ซึ่งเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของสหภาพยุโรป แต่เป็นโดนัลด์ทรัมป์ชายผู้ซึ่งปัจจุบันไม่มีตำแหน่งทางการ การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือข้อความ เพราะทรัมป์เคยประกาศด้วยความมั่นใจอย่างที่สุด ว่าเขาสามารถยุติสงครามในยูเครนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถลงการณ์ที่ทำให้นักการทูตนานาชาติส่ายหัว แต่กลับทำให้ปูตินหัวเราะ ไม่ใช่เพราะทรัมป์พูดเล่น แต่เพราะปูตินเข้าใจว่าทรัมป์เชื่อ และที่สำคัญกว่านั้น ทรัมป์ต้องการเป็นคนที่ทำได้ ทรัมป์เป็นผู้นำแบบที่ไม่ทำตามกฎเกณฑ์แบบเดิมๆ เขาชอบข้อตกลงส่วนตัว ข้อตกลงที่ตัดสินใจบนโต๊ะ ปราศจากกระบวนการ ปราศจากสถาบัน เมื่อมีทรัมป์กระดานหมากรุกทางภูมิรัฐศาสตร์ ก็อาจกลายเป็นเพียงบทสนทนาระหว่างชายสองคนที่เชื่อว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ทรัมป์ชอบบทบาทวีรบุรุษ เขาชอบก้าวขึ้นสู่เวทีโลกด้วยเรื่องราวที่ว่า ผมแก้ปัญหาบางอย่างที่โลกภายนอกทำไม่ได้ และหากทรัมป์ต้องการ ปูตินก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขา นี่ไม่ใช่การพูดคุยทางการทูต แต่นี่คือการทดสอบ ปูตินต้องการทดสอบว่าฝ่ายตะวันตกยังคงเป็นหนึ่งเดียวกันหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสหรัฐกำลังเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งที่แตกแยก หากทรัมป์มีปฏิกิริยาแบบที่มอสโกต้องการ นั่นจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ามีรอยร้าวในฝ่ายตะวันตก และเครมลินจะฉวยโอกาสนั้น และจากการสนทนาครั้งนั้นเองที่ภาพใหม่เริ่มปรากฏขึ้น ปูตินไม่ได้แค่ถามเขากำลังทดสอบขีดจำกัดของโลก แล้วชายผู้ทรงอิทธิพลสองคนนี้พูดอะไรกันในการสนทนาลับครั้งนั้น แหล่งข่าวที่รั่วไหลออกมาระบุว่า การสนทนาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง มีเพียงปูติน ทรัมป์ และล่ามของพวกเขาเท่านั้น ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีบันทึกการสนทนาอย่างเป็นทางการ ไม่มีกล้อง ไม่มีไมโครโฟน เป็นเพียงการสนทนาแบบปิดประตู ที่อนาคตของประเทศชาติเป็นประเด็นถกเถียง และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่น่าตกใจที่สุด มีรายงานว่าปูตินได้เสนออย่างชัดเจนว่ายูเครนจะต้องยินยอมสละพื้นที่โดเนตสกทั้งหมด ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วคือแกนกลางของดอนบาส เพื่อแลกกับการหยุดยิงของรัสเซียในทุกแนวรบ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดินแดนเพื่อสันติภาพสร้างความตกตะลึงให้กับทุกคนที่เชื่อว่าพรมแดนของประเทศเป็นสิ่งที่ไม่อาจละเมิดได้ แต่ปูตินไม่ได้หยุดแค่นั้น เพื่อให้ข้อเสนอดูยุติธรรมมากขึ้น เขาบอกเป็นนัยว่ารัสเซียอาจคืนพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์น้อยกว่า เช่นซาปอริเซียหรือเคอร์ซอน หรืออย่างน้อยก็ยอมประนีประนอมในบางพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาท กล่าวอีกนัยหนึ่ง มอสโกยินดีที่จะยอมสละส่วนเล็กๆน้อยๆตราบใดที่ยังมีเนื้อชิ้นใหญ่ที่สุดอยู่ทรัมป์ตั้งใจฟังเขาไม่ได้พูดว่าใช่ และไม่ได้พูดว่าไม่ แต่เขากลับเน้นย้ำแนวคิดของการหยุดความขัดแย้งไว้ที่แนวปัจจุบัน นั่นคือการหยุดยิง โดยที่รัสเซียยังคงรักษาสิ่งที่ตนถือครองไว้สำหรับทรัมป์นั่นอาจเป็นก้าวแรกสู่สันติภาพแต่สำหรับยูเครนมันคือหนทางที่จะทำให้ดินแดนที่ถูกยึดครองนั้นถูกต้องตามกฎหมายการเรียกร้องข้อเสนอและการแลกเปลี่ยนคำพูดเพียงไม่กี่คำแต่เบื้องหลังคือความเป็นไปได้ในการวาดแผนที่ยุโรปใหม่ทั้งหมด และเพื่อทำความเข้าใจว่าเหตุใดข้อเสนอนี้จึงอันตรายนัก เราจำเป็นต้องพิจารณาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของแต่ละฝ่ายในเกมนี้เพื่อทำความเข้าใจถึงความสำคัญของการเรียกร้องนี้เราต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายไม่มีใครในคำเรียกร้องนั้นต้องการสันติภาพ ในแง่ที่ว่าโลกยังคงจินตนาการถึงสันติภาพสำหรับปูตินสันติภาพไม่ใช่การหยุดยิงการจับมือและการคืนสภาพให้กลับเป็นเหมือนเดิม สันติภาพตามที่เขานิยามไว้ คือการที่รัสเซียสามารถพูดกับประชาชนของตนได้ว่าเราชนะเราปกป้องเพื่อนร่วมชาติที่พูดภาษารัสเซียของเรา เรายึดดอนบาสได้ ดอนบาสไม่ใช่แค่ผืนดินแต่มันคือหัวใจแห่งอุตสาหกรรมเส้นเลือดใหญ่แห่งการขนส่งของยูเครนตะวันออกด้วยการควบคุมดอนบาสปูตินจึงได้ทั้งผลประโยชน์จากสงครามที่จับต้องได้และเรื่องราวที่จะบอกเล่าให้ชาวรัสเซียฟังเกี่ยวกับ ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ แล้วการหยุดยิงล่ะนับเป็นช่วงเวลาทองของรัสเซียที่จะฟื้นฟูกำลังปฏิรูปเศรษฐกิจและผ่อนคลายแรงกดดันจากการคว่ำบาตรสำหรับทรัมป์ แรงจูงใจก็ชัดเจนไม่แพ้กัน เขาต้องการเป็นคนเดียวที่สามารถพูดได้ว่าผมทำในสิ่งที่ประธานาธิบดีคนอื่นทำไม่ได้ผมโทรไป และสงครามก็ยุติลง ในบริบททางการเมืองที่แตกแยกของอเมริกาเรื่องราวเช่นนี้ถือเป็นอาวุธสำคัญในการหาเสียงภาพลักษณ์ของทรัมป์ในฐานะผู้สร้างสันติภาพระดับโลกมีคุณค่าทางการเมืองมหาศาล ไม่ว่าสันติภาพนั้นจะเปราะบางเพียงใดก็ตามในทางกลับกันยูเครนกลับอยู่ในสถานะตรงกันข้าม พวกเขาไม่มีชัยชนะเชิงสัญลักษณ์หรือความได้เปรียบในการเลือกตั้ง สิ่งที่พวกเขาต้องการคือสิ่งที่เรียบง่ายและโหดร้าย นั่นคือการไม่สูญเสียดินแดนแม้แต่น้อยการไม่ยอมรับอำนาจใหญ่ที่ใช้กำลังเพื่อกำหนดเขตแดนใหม่ เพราะหากคุณยอมรับมันครั้งหนึ่งก็จะมีครั้งที่สองและสามตามมาเมื่อสามฝ่ายพูดถึงสันติภาพแต่นิยามต่างกันสามแบบ การเรียกร้องระหว่างปูตินและทรัมป์จึงไม่ใช่ความพยายามที่จะยุติสงครามอีกต่อไป หากแต่เป็นกระดานหมากรุกแห่งผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกัน และจากจุดนี้เมื่อแรงจูงใจเหล่านั้นถูกเปิดเผย ปฏิกิริยาของส่วนอื่นๆของโลกก็เริ่มปะทุขึ้นอย่างรุนแรง ทันทีที่ข่าวการเรียกร้องนี้รั่วไหล ปฏิกิริยาแรกไม่ได้มาจากเคียฟหรือมอสโก แต่มาจากยุโรปในปารีส เบอร์ลิน และบรัสเซลส์ ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่า หากทรัมป์และปูตินบรรลุข้อตกลงแยกกันอย่างแท้จริง โดยไม่มีนาโต โดยไม่มีสหภาพยุโรป อนาคตของความมั่นคงของยุโรปจะเป็นอย่างไร ความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาไม่ใช่ว่ายูเครนจะเสียเปรียบมากขึ้น แต่เป็นการที่ยุโรปถูกละเลยจากโต๊ะเจรจาในทวีปของตัวเอง ฝรั่งเศสและเยอรมนีเกือบจะเป็นเอกฉันท์ส่งสัญญาณว่าทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับยูเครน ยุโรปต้องอยู่ในห้องเจรจา เพราะหากข้อตกลงทางโทรศัพท์ระหว่างบุคคลสองคนสามารถตัดสินชะตากรรมของประเทศในยุโรปได้ โครงสร้างความมั่นคงหลังสงครามโลกครั้งที่สองทั้งหมดจะต้องสั่นคลอนจุดไคลแม็กซ์ของบทนี้อยู่ตรงนี้ ยุโรปเข้าใจว่าอาจไม่ใช่ผู้กำหนดกฎอีกต่อไป แต่เป็นเพียงผู้ถูกบังคับให้ยอมรับกฎที่ผู้อื่นกำหนดขึ้น ที่วอชิงตันทำเนียบขาวได้ออกมาประกาศทันทีว่าทรัมป์ไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐ และการเรียกร้องดังกล่าวไม่ใช่จุดยืนอย่างเป็นทางการ แต่ทุกคนเข้าใจดีว่าหากทรัมป์พูดประโยคใดประโยคหนึ่ง สื่อจะเข้ามาแทรกแซงทันที และผู้สนับสนุนของเขาจะมองว่านั่นเป็นหลักฐานว่าเขายังคงเป็นบุคคลสำคัญ ศูนย์กลางการเมืองโลก และนักวิจารณ์จะใช้คำกล่าวอ้างเดียวกันนี้ เพื่อกล่าวหาว่าเขาอ่อนข้อให้กับรัสเซีย จีนยังคงรักษาน้ำเสียงที่คุ้นเคยไว้ นั่นคือสนับสนุนการเจรจาเรียกร้องสันติภาพ แต่หลีกเลี่ยงการสนับสนุนจากสาธารณชนอย่างเด็ดขาดต่อสถานการณ์การแบ่งแยกดินแดนใดๆ ปักกิ่งเข้าใจว่าวันนี้คือยูเครน พรุ่งนี้อาจอยู่ที่อื่นที่ใกล้เคียงกัน ขณะเดียวกันตลาดการเงินโลกก็ตอบสนองอย่างอ่อนไหวที่สุด นั่นคือ ราคาน้ำมันขยับขึ้น ทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และหุ้นผันผวน การกล่าวอ้างไม่ได้เปลี่ยนแนวรบบนแผนที่ แต่เปลี่ยนความรู้สึกมั่นคงของคนทั้งโลก และหากการสนทนาส่วนตัวทำให้โลกไม่มั่นคงเช่นนี้ เราก็ต้องตั้งคำถามว่า ท้ายที่สุดแล้วดินแดนใดคือศูนย์กลางของการคำนวณทั้งหมดนี้คำตอบคือดอนบาส เมื่อพูดถึงดอนบาส หลายคนคิดว่าเป็นเพียงชื่อบนแผนที่ แต่ในสายตาของนักยุทธศาสตร์การทหาร ดอนบาสเป็นมากกว่าแค่ดินแดน มันคือศูนย์กลางอุตสาหกรรม และเส้นเลือดใหญ่ด้านโลจิสติกส์ของยูเครนตะวันออกทั้งหมด ใครก็ตามที่ควบคุมดอนบาส ก็ย่อมควบคุมโรงงาน เหมืองถ่านหิน ทางรถไฟ โรงไฟฟ้า คลังเชื้อเพลิง ทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อเลี้ยงสงครามอันยาวนาน ดอนบาสเป็นเครื่องจักรที่ผลิตเหล็ก ถ่านหิน และไฟฟ้าให้กับยูเครนมาหลายทศวรรษ เมื่อรัสเซียเล็งเป้าไปที่ภูมิภาคนี้ มันไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ทางการเมือง แต่เป็นแหล่งพลังงานทางกายภาพของเคียฟ และนี่คือประเด็นสำคัญ การควบคุมดอนบาสหมายถึงการบีบคั้นขีดความสามารถในการรบของยูเครนในระยะยาว ไม่ใช่แค่การยึดครองเมืองเพิ่มอีก สองสาม เมือง หากยูเครนสูญเสียดอนบาส อำนาจของยูเครนจะลดลงครึ่งหนึ่ง ยูเครนจะสูญเสียโรงงาน เหมืองแร่ โครงสร้างพื้นฐาน และความสามารถในการทำสงครามด้วยตนเอง แม้จะมีอาวุธจากตะวันตก ยูเครนก็จะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือทั้งทางทหารและเศรษฐกิจมากขึ้น สำหรับรัสเซียดอนบาสเป็นสิ่งที่สามารถขายให้กับสาธารณชนได้ในฐานะชัยชนะแห่งประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ มอสโกได้บอกเล่าเรื่องราวว่าผู้พูดภาษารัสเซียที่นี่ถูกเลือกปฏิบัติ ถูกคุกคาม และต้องการการปกป้อง หากเขายึดครองโดเนตสกและลูฮันสก และรวมอำนาจควบคุมทั่วทั้งภูมิภาค ปูตินสามารถประกาศได้ว่าเราบรรลุภารกิจแล้ว ชัยชนะไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่เท่านั้น แต่ยังอยู่ที่จิตวิทยาสังคมภายในประเทศด้วย ในสงครามสมัยใหม่ บางครั้งที่ดินผืนหนึ่งมีค่ามากกว่าขีปนาวุธหลายพันลูก เนื่องจากขีปนาวุธได้หายไปแล้ว แต่หากยึดครองที่ดินเชิงยุทธศาสตร์ไว้ได้ จะยังคงสร้างอำนาจ เงินทอง และอิทธิพลต่อไปอีกหลายทศวรรษ และเนื่องจากดอนบาสมีความสำคัญอย่างยิ่ง ข้อเสนอ ดอนบาสเพื่อสันติภาพจึงไม่ใช่แค่การหยุดยิง แต่อาจเป็นกับดักที่คำนวณมาอย่างรอบคอบสำหรับอนาคตของทั้งภูมิภาค สันติภาพเพื่อดินแดนดูเหมือนจะเป็นทางออกที่เรียบง่าย ลดการยิง ลดความตาย ลดเลือด แต่ถ้ายูเครนยอมรับ โลกจะสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะเมื่อนั้น ข้อความที่ส่งถึงทุกประเทศจะชัดเจนมาก หากคุณแข็งแกร่งเพียงพอ คุณสามารถใช้กำลังยึดครองดินแดน จากนั้นบีบบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าร่วมโต๊ะเจรจาเพื่อทำให้ดินแดนที่ถูกยึดครองนั้น ถูกกฎหมาย พรมแดนระหว่างประเทศที่เคยถูกมองว่าละเมิดไม่ได้นับตั้งแต่สงครามโลก ครั้งที่สองกลับกลายเป็นสิ่งที่สามารถเจรจาต่อรองได้ในทันที วันนี้คือดอนบาส พรุ่งนี้อาจเป็นภูมิภาคอื่นในทวีปอื่น ที่มหาอำนาจอาจตัดสินใจเขียนแผนที่ใหม่ ตามใจชอบเช่นกัน สำหรับรัสเซียข้อตกลงดังกล่าวหมายถึงการหยุดพัก หยุดพักเพื่อฟื้นฟู หยุดพักเพื่อปรับสมดุลเศรษฐกิจ หาทางเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร และรวมอำนาจในพื้นที่อื่นๆ เช่น ตะวันออกกลาง แอฟริกา หรือบอลติก ช่วงเวลาแห่งความสงบในสนามรบ แต่เป็นช่วงเวลาทองในการเตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไป หากสถานการณ์ระหว่างประเทศเอื้ออำนวยมากขึ้น ประเทศอื่นๆ ก็กำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดเช่นกัน หากสถานการณ์ยึดครองก่อนเจรจาทีหลังประสบความสำเร็จ อาจกลายเป็นคู่มือการใช้อำนาจสำหรับผู้ที่ต้องการท้าทายระเบียบปัจจุบัน สันติภาพที่ตั้งอยู่บนการยอมประนีประนอมดินแดนไม่ได้หมายถึงสันติภาพเสมอไป บางครั้งมันเป็นเพียงการหยุดพักชั่วคราวก่อนสงครามที่ใหญ่โต รุนแรงกว่า และควบคุมไม่ได้มากกว่าคำถามสำคัญที่สุดสำหรับเราทุกคนก็คือ หากการโทรส่วนตัวเพียงครั้งเดียว สามารถสร้างบรรทัดฐานเช่นนี้ได้ โลกจะเลือกข้างความสะดวกสบาย หรือเลือกข้างหลักการที่รักษาสันติภาพมานานหลายทศวรรษ เสียงเรียกร้องระหว่างปูตินและทรัมป์ไม่ได้ยุติสงคราม แต่กลับสร้างแผนที่ความไม่แน่นอนใหม่ขึ้นมา ข้อเสนอดินแดนเพื่อสันติภาพ การทดสอบตะวันตก และสัญญาณว่าระเบียบระหว่างประเทศสามารถสั่นคลอนได้ด้วยสองเสียงในการสนทนาแบบปิด สิ่งที่เราได้เห็นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเปิดของการทูตรูปแบบใหม่ ที่อนาคตของประเทศชาติสามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยโทรศัพท์เพียงครั้งเดียว และคำถามที่ยังคงค้างคาจนถึงจุดจบคือ โลกกำลังเข้าใกล้สันติภาพมากขึ้นหรือไม่ หรือกำลังก้าวเข้าสู่ยุคสมัยที่พรมแดน สามารถเจรจาต่อรองได้เหมือนตัวเลขบนกระดานหมากรุกแห่งอำนาจ หากคุณพบว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์และชวนคิด โปรดแสดงความคิดเห็นพร้อมมุมมองของคุณว่า ข้อตกลงนี้เป็นโอกาสหรือกับดัก อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ เพื่อช่วยให้เราสามารถนำเสนอการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงระดับโลกที่เฉียบคม เป็นกลางและเข้าถึงได้อย่างต่อเนื่อง พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ซึ่งเราจะสำรวจเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังกำหนดทิศทางของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และแทบไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน